สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบัดกรีสายนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็จะทำเป็นสายสำหรับขนานแบตนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาบัดกรีกันเลยนะครับ ก็ไล่ตะกั่วลงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นสายขนานแบต Solar cell นะครับผมวันนี้ ก็ให้พัดลมมันดูดพวก ควันตะกั่วไปนะครับวันนี้ อ่าอันนี้สายที่ผมใช้ก็จะเป็นสาย สิบหก เอ ดับเบิลยู จี นะครับ เอามา เดี๋ยวเราจะมาขนานแบตเตอรี่กันนะครับ ก็ ขนานโดยผ่านตัว อ่า ตัวเต๋าตัวนี้นะครับผม ก็เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟไม่เยอะ อ่ะ ก็ไล่ตะกั่วเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามา ใส่ตัว หัว XT หกสิบ นะครับ มันจะมีขั้วของมันนะครับ ตัวหัวตัวนี้ อ่า ก็ได้ขั้วบวกมาแล้วนะครับ ข้างหนึ่งขั้วลบนะครับผม ก็สายที่ผมใช้เป็นสาย สิบหก เอ ดับเบิลยู จี นะครับ เอามาทำขนานแบต Solar cell วงจรเล็กๆเฉยๆนะฮะ อืม อ่า แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับผม ก็ พอเราได้มาแบบนี้นะครับ เราก็ เวลาที่เราจะไปขนานแบต แบบของผมมันระบบ สิบสอง โวลต์เนาะ ผมก็เอาตัวเนี้ยนะครับ มาจิ้มเข้าไปเลยนะครับ อ่า ขั้วดำ อันนี้ขั้วแดงนะครับ แล้วก็หัวนี้ต่อกับแบตนะครับ ก็คือแบตลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกที่สี่นะครับ เราก็มาขนานกัน ขนานก็คือ บวกต่อบวกลบต่อลบนะครับผม อ่า แล้วก็ ไฟก็จะมาออกทางนี้นะครับ ก็เป็น สิบสอง โวลต์เท่าเดิมนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาใส่ท่อหด ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ก็จะเสร็จแล้ว นะครับ วันนี้มา Live สั้นๆเท่านี้นะฮะ เป็นการต่อ สายเพื่อเอาไปทำ เป็น สายขนานแบต Solar cell นะครับ ง่ายๆนะครับผม ก็ ถ้า ใครติดตามช่องผมนะครับ ก็ มันจะมีผมทำตัวที่เป็น แบตเตอรี่ไว้นะครับ จะเป็นตัวนี้ นะครับผม สิบสอง โวลต์ หมื่นสามพัน มิลลิแอมป์นะครับ เพิ่งแพ็คเสร็จนะครับผม ติดตัว Active Balance เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวอันเนี้ยเราจะเอาไปติดตั้งสำหรับระบบ สิบสอง โวลต์ Solar cell นะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวติดตั้งยังไง ทำกล่องอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยว มี วิดีโอนะครับผม เดี๋ยวจะทำวิดีโอให้นะฮะ นะครับ เป็นประมาณนี้ครับผม ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อกันมาได้นะครับ